นั่งทำอะไรอยู่เนี่ยอยู่ถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้วอยู่เนี่ย อันนี้หน้าร้านครับ โยมมาทำอะไรอยู่
ไปเลี้ยงเป็ดมาครับ
อ๋อเลี้ยงเป็ด
นี่เป็นไร่ทุ่ง
เดี๋ยวเอาไม้เสียบหน่อย เผื่อจะสอบถามอะไรเอาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอาเก้าอี้มา โยมลุกขึ้นนั่งเก้าอี้นี้
นี่หมดเลยครับนี่หมดเลยครับไม่เอาครับ
ไม่ นั่งเดี๋ยวมองไม่เห็นกัน นั่ง อ้าวขึ้น นั่ง แล้วโยม ตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ผมมาจะเลี้ยงเป็ดครับ
ไม่ต้องอะไร นะ เลี้ยงเป็ดเหรอ
เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งครับ
กินเหล้าเหรอเนี่ย
ไม่กินครับ
ฮะ
ไม่กินครับ
ไม่กินเหล้าไปเลี้ยงเป็ด เอาแล้วทำไมถึงมาเดินอยู่แถวนี้
ไล่ ก็เขาทิ้งไว้สระบุรีครับ
ฮะ
ทิ้งไว้ผมสระบุรีครับ ที่บขสครับ ผมก็เลยเดินมาเส้นนี้ จะกลับบ้านครับ
มาทิ้งโยมทิ้งคือไงนะ
ก็คือไม่จ่ายตังค์ไม่อะไรเลยครับ เขาบอกเดี๋ยวไปธุระเดี๋ยวก็หายไปเลย
ไปเลี้ยงเป็ดอยู่นานไหม
5 เดือนกับ21 วัน20 วันเนี่ยครับประมาณนี้
แล้วเขาให้เดือนเท่าไหร่
เดือนละ 5,000 ครับ
5,000อยู่กินกับเขา
ครับผม
แล้วทีนี้
ก็คล้ายว่าเขาโกงผมตรงนั้นนะครับ
โกงยังไง
ก็คือเขาบอกเดี๋ยวไปธุระเดี๋ยวเขาทิ้งผมไว้ตรงนั้นแล้วเขาบอกไปธุระเดี๋ยวเขาหายไปเลย ผมก็นอนที่สระบุรีคืนหนึ่ง ผมเลยตัดสินใจเดินมาเส้นนี้
แล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านผมอยู่สุพรรณบุรีบางปะมาครับบ้านไวยพจน์เพชรสุพรรณ
สุพรรณบุรีบางปะมะเอาแล้วทำไมจึงไม่กลับบ้าน
ครับ ก็นี่ผมกำลังจะกลับนี่นะครับ
เดินไปทางนี้เหรอกลับสุพรรณเหรอ
ครับนี่กลับสุพรรณ
เอาทำไมไม่นั่งรถไปจะได้ถึงเร็วๆฮะ
ผมไม่มีตังค์เหรอ ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
ที่ตัวผมไม่มีเลยสักบาทนะครับเนี่ย
เอาแล้วกินข้าวยังไงนะ
เขาให้มาครับเนี่ยอยู่ในนี้
นี่ถุงอะไรเนี่ย
นี่ถุงผ้าห่มมุ้งครับแล้วก็เสื้อผ้านิดหน่อยนะ เปิดดูได้เลยครับไม่ใช่
ตอนนี้ อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ62 ปีครับ
มีลูกเมียไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีลูกเมีย
ตัวคนเดียวครับผมรับเงินคนแก่แล้วด้วยครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้รับครับ เนี่ยครับเงินคนแก่ครับ มันต้องรับวันที่ 10นะครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อน้ำนองบุญธนาวงศ์ครับ ตำบลวัดโบสถ์อำเภอบางม้าจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ก็ต้องเดินเอาครับหลวงพ่อ
เอาแล้ว ตกลงไปทำงานได้ใครติดต่อไปจึงไปทำงานเลี้ยงเป็ดเหรอ
เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งครับ
นั่นแหละ แล้ว
ก็เจอกันเงี้ยแบบ เดินแล้วเจอกันเขาบอกเลี้ยงเป็ดด้วยกันไหมอะไรผมก็เอาเพราะว่าเราได้ตังค์คิดว่างั้น
รีบพูดดังๆนิดนึง
ก็คิดว่าเราได้ตังค์อ่ะเขาคงไม่โกงเราอะไรประมาณนี้ ทีนี้เขาไปส่งสระบุรีแล้วเขาก็บ้านเขาอยู่นั่นนะเขาบอกเดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวไปธุระแป๊บเราก็นึกว่าจะไปเบิกตังค์ให้เราเลย หายไปเลยครับผมนอนอยู่นั่นคืน ผมก็เลยเดินมา
เอาแล้วทำไมโยมไปปล่อยตั้ง5 เดือนทำไมไม่ขอเขาล่ะ
ไม่ได้ครับเพราะว่ากฎของการเลี้ยงเป็ดมันจะต้องให้ครบรุ่นครับ
ขอครบรุ่นเหรอ
คือเขาขายเป็ดแล้วเขาถึงจะจ่ายไม่งั้นเขาบอกเขาไม่มีตังค์
อืม อ๋อหมายถึงว่าต้องเลี้ยงเป็ด
ผมเลี้ยงตั้งแต่ตัวอย่างเงี้ยครับแล้วก็จนกระทั่งเป็ดมันไข่แล้ว เขาถึงจะขาย เมื่อเขาขายเป็ดแล้วนั่นแหละตอนนั้นเราจะได้เงิน แต่นี้เจ้าของเป็ดเขาไม่ให้ครับ
อืม เพราะอะไร
ผมก็ไม่ทราบครับว่าเรื่องนี้ครับเพราะเราจะไป อะไรกับเขามากก็ไม่ได้เดี๋ยวก็จะเดินเขาก็ทืบอีก
เอ๊ะ ฟังแล้วงงๆว่า
ไม่ครับอาชีพเลี้ยงเป็ดเป็นอย่างนี้ครับคือเขาไม่จ่ายคือไม่จ่ายครับ
ถูกโกง
เงินเดือนนะทั้งหมดมัน20,000 กว่าครับ ไม่ได้แม้แต่บาทเดียวเลยครับ คือเขาไปเลยเขาบอกเดี๋ยวไปธุระเดี๋ยวเขาบอก เขาทิ้งผมไว้ตรงนั้นเลย
เอาแล้วโยมก็ต้องรู้จักชื่อดิเฒ่าแก่ชื่ออะไรแต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขา
นะครับ
แต่เราก็ต้องรู้ว่าเขาอยู่ไหนชื่ออะไร
เขาอยู่สระบุรีแต่ตรงไหนผมไม่รู้ครับ เพราะบ้านเขาผมไม่เคยไป มีแต่ว่าเราก็เลี้ยงเป็ดให้เขาไปในทุ่งเงี้ย เย็นเขาก็เอาข้าวมาส่งเช้าก็ข้าวมาส่งอะไรเงี้ย
เท็จจริงแค่ไหนเนี่ยที่พูดมาเนี่ย
เรื่องจริงครับเพราะเช้าเย็นเขาต้องเอาข้าวมาส่งเราเพราะเรากินอยู่กับเขา
แล้ววิธีเลี้ยงไง
ก็ ไล่ทุ่งนะครับก็คือเราก็เอาข่ายไปขึง
ฮะ
เอาข่ายไปขึงครับล้อมเป็ด
อ๋อ
แล้วเราก็ดูมันสองคนนะครับเพราะเป็ดมันเป็นหมื่นนะ ไอ้คนนู้นอยู่ฝั่งนู้นผมก็อยู่ฝั่งนี้แล้วก็ดูว่าเป็ดมันออกจากไข่หรือเปล่าหรือมันไปกินข้าวเขาไหมอะไรเขาไหมเงี้ย ไปรบกวนเขาไหมอะไร
แล้วเป็ด มัน เขาต้องบรรทุกรถมาไหม
มันทุกข์ครับเวลาย้ายครับ ไอ้ที่เห็นนั่นนะครับ
เอาแล้วเป็ดบรรทุกได้ไงเป็นหมื่นๆตัว
ได้ครับเพราะคันหนึ่งมันหมื่นกว่าครับ คันหนึ่งหมื่นกว่าตัวครับเพราะมัน6 ชั้นครับ ชั้นหนึ่งมันจะประมาณ
อ๋อ
2,000 กว่าเกือบ 3,000
อ๋ออ๋อเป็นชั้นๆใช่ไหม
นะครับมัน6 ชั้น
แล้วเราไม่ขอเงินก็เลยเพราะว่าเราไม่มีเงินซื้อกินไม่ได้เงินส่งไปทางบ้าน
อันนั้นเขาให้เบิกครับ เราก็เบิกกินไปสมมติเราจะเบิกก็200เขาก็ให้200แต่ว่าไอ้เงินเดือนเนี่ยที่เหลือเนี่ยเขา บอกรอขายเป็ดแล้วก็ได้
ให้แบบ
ทุกเจ้าทุกเจ้าครับทุกเจ้า ไม่ใช่เจ้าเดียวทุกเจ้า ถ้าคนไม่โกงก็จะครบถ้าคนโกงก็บอกขาดทุนอะไรไม่รู้มันก็พูดมันไป แต่นี่เขาไปส่งผมไว้ที่สระบุรีแล้วเขาบอกเดี๋ยวเขาไปเบิกตังค์หรืออะไรเนี่ยมาให้ผมเนี่ยหายไปเลยครับ ไปส่งที่บขส ผมก็เลยตัดสินใจเดินกลับบ้านดีกว่าผมก็เลยจับเส้นสระบุรีมา กะว่าจะเข้าเส้นนี้
แล้วกลับบ้าน
มันจะใกล้
จะกลับไปทำอะไร
ก็ รับจ้างไปวันๆนะครับ แล้วแต่เขาจ้างครับ
เอาถ้าหลวงพ่อให้ ค่ารถไปนี้
ผมก็ยังไม่รู้ว่ารถมันมีหรือเปล่าครับในเส้นเนี้ย มันมีรถหรือเปล่าครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับมีเปล่า
เอาเส้นนี้เหรอ
ครับ แล้วมันมีมันน่าจะมีตรงเส้นที่ผมจะไปถึงอีก10 กิโลเนี่ยแล้วผมเดินมาดูหลักกิโลมันเหลืออีก9 กิโลกว่า
แล้วเรื่องเพิ่งเกิดวันนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับก็6 วันแล้วครับ
ฮะ
6 วันแล้วครับ
เอาแล้วเดินมาจากไหน6 วัน
ก็เดินจากสระบุรีมานี่ครับมาเข้าเนี้ยเส้นเนี้ยครับ เพราะถ้าผมไปสระบุรีนู่นมันจะไป เส้น อยุธยาไป
แล้วไปนอนที่ไหนอาบน้ำที่ไหน
น้ำไม่ได้อ้าวแล้วก็นอนตามศาลาเนี่ยนี่ผมจะไปหาศาลาเนี่ยจะอยู่ไปฝั่งนู้นนะครับศาลาอยู่ฝั่งนู้นนะ
แล้ว มีเงินไหม
ไม่มีหรอกครับตัวมันไม่มีเงินสักบาทเดียวเลยครับมีแต่บัตรประชาชนแต่เนี่ย กับยาสูบเนี่ยครับ เรื่องจริงครับเนี่ยครับเนี่ย
ไม่
มีอย่างนี้แค่นั้นแหละครับ เนี่ยครับ
ไม่ไม่กินเหล้าแน่นอนเหรอ
ไม่กินครับ
เมื่อกี้ให้เอาข้าว
แต่ดูยามันดูดแน่ครับเพราะยาเนี่ยผมต้องดูดอยู่แล้วเพราะมันดูดมาตั้งแต่เล็กนะครับ
แต่ทำไม ว่าจะมาได้กลิ่นอยู่นะ
เออ
ผมไม่ได้กินไม่ได้กินเหล้าครับไม่ได้กิน
เดี๋ยวก็ได้กิน
กินมันอาจจะเกี่ยวกับยาหรืออะไรนี่แหละ
ไม่เกี่ยวอะ
ถ้าดมมา
ผมไม่รู้ นะครับ อันนี้แล้วแต่หลวงพ่อครับแล้วแต่หลวงพ่อถ้าเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ
เอาเดี๋ยว แต่ว่ากลิ่นมันฟ้องอยู่ ว่า
ก็ผมไม่ได้กินเองครับผมไม่มีตังค์จะไปซื้อที่ไหนนะครับ
แล้วตอนที่มีตังค์กินเหล้าไหม ตอนมีตังค์
ก็ไม่ได้กินครับก็ผมไม่กินเหล้าอยู่แล้ว
แล้วตอนเลี้ยงเป็ดกินเหล้าไหม
เหรอ
ตอนเลี้ยงกินครับ
น่ะ
เจ้าของเป็ดก็ให้กักหนึ่ง เย็นเนี่ยเขาจะให้กักเป็ดเข้าเล้าเสร็จแล้วก็จะให้กักนะ
แล้วตอนนี้ไม่กินเพราะไม่มีตังค์
ครับก็ผมไม่มีตังค์จะซื้อผมจะไปซื้อที่ไหนนะครับ
แต่ว่ามันได้กินเหล้าจางๆอยู่มันมี
ไม่มีผมรับประกันครับไม่มีครับผมไม่ได้กินเหล้าครับมันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เพราะนี่เขาให้ข้าวมากล่องหนึ่งมั้งเนี่ยผมจำได้อยู่ในนี้ ใครไม่รู้ว่าผมเดินทาง
เอาเดี๋ยวงั้นให้ไปแค่3,000พอให้ไปไว้กินไว้กลับบ้าน ค่ารถพออยู่แล้วไปสุพรรณแค่นี้มัน
เอ๊ ผมไปด้วยได้ไหมเนี่ยไปลงที่นู่นเลยแล้วไปขึ้นรถได้ไหม
ฮะ
ไปลงที่หินอะไรตรงเนี้ยไม่ใช่หินกองอะไรนะ
ไปลงที่ไหน
เนี่ยครับข้างหน้าอีก9 กิโลเนี่ย มันน่าจะมีท่ารถอยู่นะ
แล้วไปแล้ว
นั่นผมจะขึ้นรถไปเลยครับ
กลับเลยใช่ไหม
ครับ เพราะตรงนี้ผมต้องเดินไปอีกนะครับมันไม่มีรถแต่ผมไม่เห็นมีรถเลยนะ เดินไปอีก9 กิโลครับที่ผมรู้เนี่ย ถ้าไปได้ผมขอนั่งรถไปด้วยได้ไหมครับแล้วก็ไปลงที่บขส.นั่นนะ
ได้เดี๋ยวจะพาไป
ครับ
แล้วไปต่อรถเอง
นะครับเพราะตรงนั้นมันมีรถตู้อยู่ครับไปสุพรรณนะ
ใบย่อยไม่มีเลยเหรอ
ถ้าเป็นได้ไม่อยากจะไปด้วยเลยมันจะง่ายกว่ามันเร็วกว่า
เดี๋ยวส่งให้
ครับผมไปลงวัดป่าเร็วกว่าวัดป่าเลไลอะไรนะ
อ่ะ ฮะ
ไปลงวัดป่าเร็วกว่า
แล้วกลับบ้านเลยใช่ไหม
ก็วัดป่าแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงบ้านผมแล้วครับไม่ไกลนะ เพราะเขตนั้นมันเขตอำเภอเมืองแล้วผมเลี้ยวซ้ายก็บางมา เพราะตรงนี้มันผมไม่เห็นมีรถวิ่งเลยนี่ไม่มีรถบขส.หรืออะไรวิ่งเลย
กลับบ้านจริงนะ
ครับครับหลวงพ่อผมบอกผมกลับครับยังไงต้องกลับสุพรรณก่อนล่ะครับขั้นแรกนะยังไงไปถึงวัดป่าให้ได้ก่อน วัดป่าเลไลนะ
เอา พ่อให้ไป 3,000 ไป
อ๋อ
แบงค์ย่อย2,000
โอ้น่าสาธุครับ
ขอบคุณหลวงพ่อ
ใบละ100 2,000
ค่ะ
ใบละ1,000หนึ่งใบ
ขอบคุณหลวงพ่อ
อ้าว
โมนาสาธุครับหลวงพ่อ
ก็
เดี๋ยวผมอาศัยไปด้วยนะครับเอาไปลงที่บขส.นั่นแหละ
ได้
มันจะได้ขึ้นรถไปได้ง่าย
เอาเงียบๆก่อนญาติโยม1 นาที ก่อนจะจบก็ให้โยมเห็นว่า ต้นทุนคนเราชีวิตคนเราเนี่ยมัน
ได้ครับไม่มีปัญหาครับว่าผมไม่ทำอะไรผิด
เงียบ นะเงียบก่อนนะเงียบก่อนไม่ต้องพูดแล้ว
เงียบๆก่อน ต้นทุนคนเราเนี่ย ชีวิตคนที่เกิดมาเนี่ย ต่างคนต่างก็มีเส้นทางที่ตนเดิน เราคงไม่ได้สรุปวันเดียวว่าชีวิตมันเป็นแบบนี้
ครับ
มันต้อง เล่าความเก่าว่าเรื่องมันมายังไง แล้วก็ไปยังไงแล้วก็ถึงจบอย่างนี้นะ
พระทานโทษครับหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่วัดไหน
นะเงียบ
งั้นก็สมควรนะญาติโยมก็ให้ได้รับทราบว่า มัน มันเกิดจากผลของตัวเองที่ทำไว้นะ อาตมาก็จะช่วยแค่ 3,000
ครับครับ
นะเพราะอาตมาก็ว่าได้กินหน่อยๆสำหรับอาตมานะ แต่โยมเขาว่า
โอ้แต่มันไม่ได้กินนะครับ
เขาไม่ทานเหล้าแต่เดี๋ยวไปส่งให้อนุเคราะห์ให้ได้เดินทางกลับบ้าน ก็สมควรเวลาหัดพุทโธบ้าง นั่งอยู่ไหนก็กำหนดพุทโธพุทโธไปอยู่ในใจ นะอ้าว ไม่ต้องแก่แล้วเดี๋ยวไปขึ้นรถเลยขึ้นรถ
อ่า
ให้เขาไม่ต้อง
เอาเสื้อไป เอาเสื้อไป
นายเสื้อผ้า
เอาไป
โอโมนาสาธุครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงเลยไว้เลยครับ
เอาเสื้อไป หัดพุทโธไปต่อไป ไปจบแล้ว
ครับครับเดี๋ยวผมเอานี้ใส่ถุงไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวไปส่ง